Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโพธิ์ตาก สังกัด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองคาย ในการศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ด้วยตนเอง ไม่ว่าจะอยู่ในวัยไหน ที่ใด ทุกคนก็สามารถเรียนรู้ได้ อย่างต่อเนื่อง ไม่มีที่สิ้นสุด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโพธิ์ตาก เป็นพื้นที่แห่งหนึ่งในการเรียนรู้ร่วมกัน ที่ประชาชนสามารถเข้ามารับบริการ เลือกเรียนรู้ ได้ตามความสนใจ ความต้องการ และความถนัด มีการจัดการศึกษาสำหรับประชาชนทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็น การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ โดยมีรูปแบบการดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการส่งเสริมให้ประชาชนมีนิสัยรักการอ่านการเรียนรู้ ผ่านกลไก อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ เรียนทุกที่รู้ทุกเวลา ร่วมกับภาคีเครือข่าย กิจกรรมอ่านได้ทุกที่เข้าถึงได้ทุกคน โดยรถโมบายห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่าน เข้าไปบริการให้ความรู้กับนักเรียนและประชาชนทั่วไป กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาด การให้บริการส่งเสริมการอ่านเชิงรุก เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าประชาชนทั่วไป ได้เลือกเรียนรู้ได้ตามความต้องการ เพราะทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ใครที่หยุดเรียนรู้ก็ยากที่จะตามโลกยุคใหม่ได้ทัน ดังนั้น การมี mindset ที่รักและเข้าใจความหมายของการเรียนรู้ รู้จักฝักใฝ่หาความรู้เพิ่มเติมจากสิ่งต่างๆ รอบตัว นำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน จะช่วยเพิ่มช่องทางและโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโพธิ์ตาก ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสร้างโอกาสการเรียนรู้ เพื่อให้ประชาชนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพมีความสุข พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning